เสียงแน
ส่วัสดีค่
โอ้ ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าเกิดอะไรอ่ะ <laughs> พ่อ
อย่าสิ
ครับ
ถ้าเพลงนี้ขึ้นแล้ว ทุกคนต้องหยุดแล้วเต้นพร้อมกัน
เดี๋ยวหยุดครับผม
เออจริงๆเอาแต่ว่าตอนนี้
อืม ค่ะ
พัดชากับน้องปอในฐานะของ
ค่ะ
True Fantasia นะฮะ
ค่ะ
จะมาร้องเพลงนี้ไปด้วยกัน
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ผมร้องไปรอบหนึ่งแล้วผมเหนื่อยมากเลย
อ่า <laughs> เพราะฉะนั้น
ไหนมีใครร้องได้แล้วบ้างไหมครับ
แค่นี้ขอแค่นี้
โอ้ มิน มิสซิลี
ทั้งหมดที่เหลือเดี๋ยวพวกเราจัดการให้อยากให้ร้องพร้อมกันแค่ว่า
เออเออ
H H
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 ขอ
แค่นี้รักละ
ขอ I play I talk I smart อีกนิดนึง
อ่าได้ได้
เออ
I play I talk I smart
นะ เราเริ่มต้นจากตัว S ก่อนง่าย ๆ ก็ได้
เออเออเออ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองร้องไปพร้อม ๆ กันนะคะ เพลงนี้
คุณแม่พัดชาพร้อม
พร้อมมาก
คุณแม่พร้อมแล้วคุณลูกพร้อมไหม
พร้อมครับ
ค่ะ
โอเค ผมน้องเลินก็พร้อมนะฮะ
น้องเลินจ้ะพ่อ
น้องเรินน้องเริน
จ้ะ
พร้อมแล้ว music มาเลย
คือคนโน้นอ่ะ เป็นณเดชน์แต่เนี้ยเป็นณณ
นรก
มา
อิสระยังคนมีสไตล์จะเล่นเน็ตจะโทรก็เติมไฟ H เท่านั้นเรือแรงแซงใคร
เลือก
เลือก I play I play I play
เน้นแค่คุยแค่เมาโทรหากัน
กันใกล้หรือไกลก็โทรชัดทุกคำ H เมาชัดจับใจ
เลือก I talk I talk I talk จะโหลดอัพ search เปิดเน็ตกระจาย
เว็บเร็วทันใจออนไลน์จะใจไปกับ H โลก สาม สี่ plus
เลือก I net I net I net
สนุกทั้งคุยทั้งเน็ตทั้งแชท
อินเทรนด์ออนไลน์โหลดแอป
ใจมี H โหลดเร็วกว่าใคร
เลือก
I smart I smart I smart
TrueMove H แล้วจะโดนใจ มีให้ครบทุกทุกไลฟ์สไตล์สู่สังคมสามสี่ plus แบบพวกเราชาว H
TrueMove H แล้วก็แดงใจความเป็นคุณแพ็กเกจเร้าใจสู่สังคมสามสี่ plus
แบบพวกเราชาว
ดูมือดูมือ
H H H
ต้องเกิดการเรียนรู้ขึ้นนะคะ
ขอดูมือหน่อยครับชูเลขสามขึ้นมาแล้ว
นิดหนึ่งนิดหนึ่งอ่ะ น่ารักมาก
อิสระยังคนมีสไตล์จะเล่นเน็ตจะโทรก็เติมไฟ
H เท่านั้นเร็วแรงแซงใคร
เลือก I play I play I play
เน้นแค่คุยแค่เมาโทรหากันใกล้หรือไกลก็โทรชัดทุกคำ H เมาชัดจับใจ
เลือก I talk I talk I talk จะโหลดอัพ search เปิดเน็ตกระจายทั่วเร็วทันใจออนไลน์
ใจไปกับ H ลงสามสี่ plus
เลือก I net I net I net
อ่ะสนุกทั้งคุยทั้งเน็ตทั้งแชทอินเทรนด์ออนไลน์โหลดแอปที่ใจมี H โหลดเร็วกว่าใคร
เลือก I smart I smart I smart TrueMove H แล้วก็โดนใจ
อ่ะ
มีให้ครบทุกทุกไลฟ์สไตล์สู่สังคมสามสี่ plus แบบพวกเราชาว H
เอาดูมือหน่อย
TrueMove H
แล้วจะแสงไกลมี
ทุกวันทุกที่ทั่วไทยสู่สังคมสามสี่ plus
แบบพวกเราชาว
ยิ่งมาก
H
S S เออว่าง่ายมาก
นี่ล่ะ
อีกสักรอบอีกสักรอบนะ มา
TrueMove H เป็นแล้วต้องโดนใจ มีให้ครบทุกทุกไลฟ์สไตล์สู่สังคม สามจี plus แบบพวกเราชาว H TrueMove H เป็นแล้วต้องโดนใจมีเราคนที่ทั่วไทยสู่สังคม สามจี plus แบบพวกเราชาว H S S เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันสนุกขนาดนี้เลยเหรอครับ
ขนาดนั้นแหละพี่พี่เจริญเขาบอกแล้วว่าเขาจะเป็นแดนเซอร์ไง น่ารักมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพัดชาด้วย
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณปอด้วยนะครับ
ยินดีมากค่ะ